O29 แนวปฏิบัติการจัดการเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบ ซึ่งในการประเมิน ITA ปีนี้จะมีข้อมูลเพิ่มเติมจากปีที่ผ่านมา คือมีคำว่าประพฤติมิชอบต่อท้ายแนวปฏิบัติการจัดการเรื่องร้องเรียนการทุจริต ก่อนที่จะอธิบายรายละเอียดองค์ประกอบด้านข้อมูลของข้อนี้ จะขอพูดถึงผลการประเมิน IT ออนไลน์ในปี 2564 ที่ผ่านมา ซึ่งในข้อนี้ O29 สพฐที่ไม่ได้คะแนนในข้อนี้มีจำนวนเพียง 24 แห่งจาก 225 แห่งคิดเป็นร้อยละ 11 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งหมด ดังนั้นในการประเมิน IT ออนไลน์ในปี 2565 นี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่ได้คะแนนหรือไม่ได้คะแนนก็ตาม จะต้องตรวจสอบข้อมูลในข้อ O29 แนวปฏิบัติการจัดการเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบ ซึ่งมีรายละเอียดองค์ประกอบของข้อมูลดังนี้ แนวปฏิบัติการจัดการเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบ มีองค์ประกอบด้านข้อมูลที่ต้องเผยแพร่ ดังนี้ครับ แสดงคู่มือหรือแนวทางการดำเนินการต่อเรื่องร้องเรียนที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตและประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่ของหน่วยงาน ซึ่งมีข้อมูลรายละเอียดในการปฏิบัติงานอย่างน้อยประกอบด้วย 1. รายละเอียดวิธีการที่บุคคลภายนอกจะทำการร้องเรียน 2. รายละเอียดขั้นตอนหรือวิธีการในการจัดการต่อเรื่องร้องเรียน 3. ส่วนงานที่รับผิดชอบ และ 4. ระยะเวลาดำเนินการ ดังนั้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่จะได้คะแนนในข้อนี้ ข้อมูลที่ต้องเผยแพร่จะต้องมีรายละเอียดครบ ทุกองค์ประกอบจะขาดข้อใดข้อหนึ่งไม่ได้ ซึ่งจะขอยกตัวอย่างให้ทุกท่านได้เห็น เพื่อเป็นแนวประกอบในการดำเนินการสำนักงานเขตนะครับอาจจัดทำในรูปแบบคู่มือการจัดการเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบ หรือจะเป็นแนวปฏิบัติการจัดการเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบก็ได้ มีข้อสังเกตว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบางแห่งที่ไม่ได้คะแนนในปีที่ผ่านมา อาจจะนำคู่มือการร้องเรียนทั่วไปมาตอบในข้อ O29 นี้ ซึ่งจะทำให้ไม่ได้คะแนน ดังนั้นผู้ที่รับผิดชอบในข้อ O29 จะต้องตรวจสอบข้อมูลและรายละเอียดให้ครบถ้วนว่าข้อมูลที่ท่านได้เผยแพร่บนเว็บไซต์นั้น เป็นคู่มือการจัดการเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบ หรือเป็นแนวปฏิบัติการจัดการเรื่องร้องเรียนการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือไม่ ซึ่งท่านสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้จากคู่มือการประเมิน ITA ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาออนไลน์ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ขอบคุณครับ